สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอสื่อการสอนสำหรับการปฏิบัติขลุ่ยเพียงออนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับขลุ่ยเพียงออก่อนเลยนะครับอันนี้คือขลุ่ยเพียงออนะครับขลุ่ยเพียงออเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด7รูนะครับด้านหน้า7รูนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูไว้สำหรับปิดนิ้วโป้งนั่นเองนะครับส่วนด้านหน้านี้จะเรียงจากนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับพอครบ3นิ้วแล้วจะใช้มือถัดไปนะครับมาปิดโดยใช้เริ่มจากนิ้วชี้นะครับชี้กลางนางก้อยนะครับอันนี้คือตำแหน่งของการจับขลุ่ยเพียงออนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับถัดไปจะเป็นการเป่านะครับขออนุญาตให้เริ่มจากโน้ตตัวโดสูงแล้วกันครับเพราะว่าโดสูงนั้นเป็นโน้ตที่เป่าง่ายที่สุดนั่นเองครับวิธีการจับโดสูงนะครับเราจะเริ่มจากนิ้วชี้นะครับไปเลยเดี๋ยวลองเป่าดูนะครับ อันนี้คือเสียงโดสูงนั่นเองนะครับถัดไปโน้ตตัวทีครับโน้ตตัวทีเนี่ยเราจะใช้นิ้วโป้งในการกดนั่นเองครับก็คือดูรูด้านหลังนั่นเองนะครับ กดแล้วก็ลองเป่าดู เสียงจะต่ำลงนั่นเองนะครับถัดไปโน้ตตัวลาเราจะใช้นิ้วกลางนะครับมาปิดรูถัดไปนั่นเองครับ ถัดไปโน้ตตัวซอนนะครับจะใช้นิ้วนางมาปิดนะครับ ถัดไปตัวฟาตัวฟานี่เราจะใช้นิ้วชี้มือถัดไปมาปิดนั่นเองนะครับ ถัดไปตัวมีนะครับตัวมีเนี่ยจะใช้นิ้วกลางนะครับ ตัวเลไล่ไปเลยครับนิ้วนาง และตัวสุดท้ายครับตัวโดต่ำตัวนี้จะค่อนข้างที่จะเป่ายากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ลมเบานะครับถ้าเกิดเราใช้ลมแรงจะเป็นอย่างนี้ครับ จะออกโดสูงนั่นเองครับเราต้องใช้ลมเบาๆนะครับถึงจะออกโดต่ำนะครับเดี๋ยวลองฟังกันเลยครับ นะครับอันนี้คือการไล่เสียงแบบเริ่มต้นนะครับถัดไปนะครับเมื่อกี้เราได้รู้ตำแหน่งนิ้วกันไปแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองไล่เสียงกันบ้างครับเราจะเริ่มจากโน้ตโดต่ำนั่นเองนะครับก็คือปิดหมดนะครับโดต่ำเราต้องอย่าลืมนะครับว่าโดต่ำนั้นเราต้องใช้ลมเบาๆนะครับผมถ้าใช้ลมแรงเกินไปนะครับจะออกโดสูงนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองกันดูกันเลยอันนี้โดต่ำนะโดต่ำ ถัดไปเลครับปล่อยนิ้วก้อยออกนะครับ ถัดไปมีปล่อยนิ้วนางออก ถัดไปฟาปล่อยนิ้วกลางออกครับ ซอนปล่อยนิ้วชี้ออก ลาปล่อยนิ้วนางออกนะครับ ทีปล่อยนิ้วกลาง โด โดสูงนะครับ ปล่อยนิ้วโป้งออกนะครับ นี่ปล่อยนิ้วโป้งด้านหลังออกนะครับ ก็จะเป็นโดสูง นี่นะครับโอเคครับ จากที่เมื่อกี้นะครับ เราได้รู้ตำแหน่งนิ้วไปแล้วนะครับ แล้วก็ไล่เสียงกันไปสักเล็กน้อยแล้ว ถัดมาจะให้ไล่เสียงตั้งแต่โดต่ำไปถึงโดสูงนะครับ โดยจะเริ่มจาก 4 จังหวะนะครับ ก็คือจะให้เป่าตัวละ 4 จังหวะไล่เสียงขึ้นไปนะครับครบ 4 จังหวะเปลี่ยนเสียงครบ 4 จังหวะเปลี่ยนเสียงนะครับโดยนะครับเราจะเป่าคู่กับ metronome นะครับ เพื่อความถูกต้องของจังหวะนั่นเองนะครับ แบบฝึกหัดแรกนะครับ 4 จังหวะนะครับ เริ่มจากโดต่ำไปถึงโดสูงนะครับ 4 จังหวะเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยๆแล้วก็ไล่ขึ้นไล่ลงนะครับเตรียมตัว 1 2 3ประมาณแบบนี้นะครับถัดไปนะครับ ถ้าเกิดใครสมมุติเป่าได้แล้วนะครับ4จังหวะ ถัดไปจะเป็น2จังหวะบ้างครับ ก็คือเป่าตัวละ2จังหวะนั่นเองแล้วเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยๆนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย 1 2 3ประมาณนี้ครับ ถัดไปเราลองเร็วขึ้นอีกเป็น1จังหวะเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยนะครับ โอเค มาลองกันเลย 1 2 3ประมาณนี้ครับหรือใครอยากจะ advance ขึ้นนะครับ ก็คือเป่าเร็วนี้เป็นเขบ็ต1ชั้นนะครับในทางสากลเนาะโอเคผมขออนุญาตใช้สากลมาเปรียบเทียบด้วยแล้วกันนะครับ เตรียมตัว1 2 1 2 3 ก็จบลงไปแล้วนะครับ การฝึกเป่าขลุ่ยเพียงออโดยการเริ่มจากการไล่เสียงนั่นเองนะครับคลิปถัดไปนะครับจะเป็นการสอนเพลงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปเป่าเพลงได้เราต้อง ฝึกเป่าไล่เสียงให้มันคล่องก่อนนะครับผมโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ